เกิดมาเพื่อเป็นลูกหนูแหม่ม หนูแหม่มสุริวิภา ถ่ายรูปคู่ลูกสาว น้องแอลลี่ ชาวเน็ตทักเพียบ หน้าละม้ายคล้ายกันมาก ในวันแม่แห่งชาติ ทางด้านหนูแหม่มสุริวิภา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพและคลิปคู่กับลูกสาว น้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นวันแม่ปีแรกของหนูแหม่มสุริวิภา ในการทำหน้าที่เป็นแม่แบบเต็มตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว ล่าสุด หนูแหม่มสุริวิภา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาว น้องแอลลี่ เป็นคอลเลกชันวันแม่คู่กันแม่ลูก พร้อมกับข้อความ My Baby Ellie มองเหม่อเป็นแล้วจ้า Hashtag My Baby Ellie ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันมากๆ